อะคูสติกเป็นเรื่องของ BOSS HI-END ครั้งนี้ สวัสดีค่ะพี่บอส
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะพี่บอสค่ะอะคูสติกนะ
ครับ
ตรงนี้นี่อยู่บริเวณชั้น
ครับ
3 ของงานนะคะ
ครับ
พี่บอสเอาอะไรมาดึงดูดของคนที่เดินอยู่ในโถงใหญ่ ๆ แบบนี้
คือสำหรับงานในครั้งนี้นะครับ BOSS HI-END เปิดตัวอะคูสติกนะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของ BOSS HI-END เลยก็คือ
ค่ะ
Clean Sound นะครับ Clean Sound ก็คือจะให้เสียงที่มีความสะอาดตามชื่อนะครับ อะคูสติกของ BOSS HI-END นะครับจะเน้นที่เสียงดี
เสียงต้องปิ๊ง
แล้วก็ สวยงามนะครับ
ค่ะ
ช่วยสร้างบรรยากาศในครอบครัว
ค่ะ
คนทุกคนในบ้าน
อืม
สามารถที่มาใช้ร่วมในห้องได้หมด
ค่ะ
คือผมติต่างคิดไปเองนะครับว่า เวลาเราเดินหรือภายในครอบครัวอาจจะเป็นสามีภรรยานะฮะเข้าไปห้องฟังที่มีลักษณะของอะคูสติกเดิมๆเนี่ย
ค่ะ
บางทีภรรยาอาจจะเข้าไปใกล้ๆอาจจะกลัวด้วยซ้ำไปว่า อาจจะทำให้เครื่องมันมีอะไรปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวปัญหาครอบครัวมาอีก
ถูกไหมฮะ ใช่แต่อะคูสติกของ BOSS HI-END นะฮะสวยงามไหมฮะ
สวยงามค่ะ
สวยงามสวยงามมากแล้วก็
มีให้เลือกด้วย
มีให้เลือกด้วย
หลากหลายสั่งทำได้
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีอะไร รูปแบบห้องแบบไหนอยู่ด้านนี้เลยนะคะ
นี่ฮะ นะครับสีก็ เลือกได้นะฮะมีหลากหลายสี
อืม
นะครับคืออย่างนี้ฮะ BOSS HI-END นะครับ อะคูสติกจะมีอยู่3ระดับ
ค่ะ
นะฮะคือถ้าเกิดคุณซีเรียสน้อย
ค่ะ
อยากจะให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่
อืม
คุณก็ซื้อแผ่นอะคูสติกของ BOSS HI-END
อืม
ไปแปะเองได้ นะครับ 2 ถ้าเกิดซีเรียสปานกลางนะฮะมันก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์เสริม
ค่ะ
อาจจะเป็นฟองน้ำอะคูสติก
อืม
ซึ่งเราก็ดีไซน์ให้ออกแบบให้
ก็วัสดุการซับเสียงก็คือเรียกได้ว่าคุณสามารถเลือกได้
ครับ เลือกได้
ออกแบบได้เลยกับพี่บอสอืม
ออกแบบได้ แต่ถ้าซีเรียสจริงๆเนี่ยต้องการแบบ 100% จริงๆเนี่ย
แบบบุแบบให้มันได้เสียงที่สมบูรณ์มากจริง
ใช่ตั้งแต่ขึ้นโครงเลยฮะตั้งแต่เป็นห้องเปล่าๆเลยเนี่ยนะฮะ
ๆค่ะ
เราก็จะมี ทีมออกแบบนะฮะทีมออกแบบอะคูสติก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่โครงสร้างอะไรยังไงนะครับเราออกแบบให้แล้วก็ต้องมานั่งคุยกันนะฮะ
ค่ะ
ก่อนทำอะคูสติกก่อนทำห้องเราก็จะไปวัดค่าเสียงให้ท่านก่อนนะฮะ
ค่ะ
before and after สามารถที่จะพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ว่าคุณภาพเสียงมันต้องดี
อืม
จริงๆนะฮะถ้าซีเรียสจริงๆนะครับเราออกแบบตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยนะครับนี่ก็คือลักษณะของ Clean Sound Acoustic
ค่ะ ค่ะ
ฝากเรามีเว็บไซต์นะฮะเว็บไซต์ของเรานะครับ Clean Sound acoustic.com นะครับ
เต็มที่เลยค่ะอยากขายอะไรอยากบอกอะไรผู้ชมทางบ้านคะ
ครับ ก็คือเรื่องเครื่องเสียงก็เป็นของท่านละนะฮะ เรื่อง system ก็เป็นของท่านละ เรื่องห้องฟังปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ BOSS HI-END นะฮะเราจะทำให้ทุกคนในครอบครัวของท่านเนี่ยมีความสุขสามารถใช้งานในห้องฟังของท่านเนี่ย ได้ด้วยกันทุกๆคน
ค่ะพี่บอสคะ
ครับผม ฮะ
อันนี้เราจะพูดถึง system ที่เราเอามาร่วมไหมคะ
System ที่เอามานะครับก็จะประกอบไปด้วย ลำโพงที่
ค่ะ
BOSS HI-END ทำตลาดนะฮะก็คือของ Indiana Line
ค่ะ
Indiana Line ก็มีให้โชว์2รุ่น จริงๆเอามาทุกรุ่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราต้องการโชว์ในส่วนของอะคูสติก
อืม
นะครับและทีนี้ ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นคู่ชีวิตของ BOSS HI-END เลยนะครับเราโตมาด้วยกันเกิดมาด้วยกัน Isolate by Hi-Fi 99 เป็นเครื่องกรองไฟแล้วก็เราจะใช้ทั้ง
ตัวนำค่ะ
Isolate แล้วก็ปลั๊กราง Hi-Fi
ค่ะ
99 ที่งานนี้ BOSS HI-END มีราคาพิเศษนะครับส่วนสายไฟต้นทางเราก็ใช้ของพันธมิตร
ค่ะ
Life Audio อันนี้คือสิ่งที่เราเกิดมาด้วยกันในวงการเครื่องเสียง
ได้เลย ค่ะ
บ้านเรานะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็เส้นสายนะครับมุมด้านนี้ฮะ โทษที ชั้นวางนะฮะชั้นวางของ Audio Bastion
Audio Version ก็เป็นชั้นวางที่ให้
เป็นชั้นวางที่ BOSS HI-END ได้ทำตลาด
ได้เลือกใช้
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Integrate Amp ของ Onkyo TX
ค่ะ
8240 ซึ่ง BOSS HI-END ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับกับ Onkyo ถ้าท่านต้องการฟัง เพลงดีๆนะฮะ
ค่ะ
ภายใต้แบรนด์ Onkyo
ค่ะ
BOSS HI-END ทำตลาดอยู่นะครับ
ด้านหลัง
ในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นเส้นสายของ Harmonic Technology
ค่ะ
ซึ่ง BOSS HI-END ก็เป็นคนทำตลาดอยู่นะครับเสียงมันก็จะมีความโปร่งความเนียนเป็นมี layer เป็นชั้นๆ
ค่ะ
ฟังแล้วมีความสุขแน่นอนครับแล้วก็ อุปกรณ์อะคูสติกก็จะมีของ Audio Bastion นะครับ แล้วก็มีของ ISO Acoustic นะครับ
ได้เลย
ซึ่ง BOSS HI-END เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผม
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณพี่บอสนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับ
ฝากไว้นะคะกิจกรรมดีๆในงาน BAV HI-END Show 2024 ครั้งนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชั้น 3 ชั้น 7 ขอโทษค่ะ ชั้น 3 ชั้น 9 แล้วก็ชั้น 11ตื่นเต้นมาก
ครับ
รีบไปดูกิจกรรม ชมกันต่อเลยค่ะ